สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บรรยากาศ ท้องทุ่งนะครับ วันนี้พาเด็กๆมาหว่านข้าว แล้วก็เล่นน้ำคลายร้อน กับวันหยุดที่แสนอบอุ่นที่นาคุณครูชัยวัฒน์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนที่สนใจอยากเรียนรู้กับวิถีชีวิตแบบอีสานอีสานครับ ปีนี้มาหว่านข้าวครับ พาเด็กๆมาหว่านข้าว ดูบรรยากาศท้องทุ่งวิถีชีวิตคนอีสานลูกชาวนาครับ
โอ้ย
มันบ่ลึกบ่ลึก
ลึกไว้บัด
เอาแม่ไว้
เอาบ่ลึก
มาจับของคุณ
โอ้ยดูนะ
อย่าตกสิ
คล่องไหม
ส่งกับทางผู้อิบสื่อไม่
เอาไป
มันบ่ลึกบ่ลึก
ลึกไว้บัด
เอาแม่ไว้
เอาบ่ลึก
มาจับของคุณ
โอ้ยไม่พูดมันลึก
จริงฉันไม่ไหวไหม
เอากูสิจับมึงตกน้ำ
เร็วๆเอาไหมชิวว้าวน้ำเป็นน้ำไม่บงอ่ะอย่าเพิ่งเพิ่งจะโดดนะอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดด
จะโดด
น้องหมวยสุดเฟี้ยว
แต่พอพี่สุดอะไรยังจมน้ำ
เอาซุกซุกไปดีๆก็นะ
เออโอ้ย
หมวยมึงอย่าโดดไกล
เฮ้ยอย่าเอ้ย
ไอ้พ่อถาหับหรอกยังว่ามันลือ
เอาด้วย บ๊ายบายว้าว
ชี้กระสือ
คอยบอกแค่นี้เป็นน้ำว่าสิบงาม
ที่ไม่โดดจนว่าอิ่มน้ำ
กูวายอยู่
ที่ไม่โดดจนว่า
ความสนุกสนานของเด็กๆได้เล่นน้ำครับ เมื่อเล่นน้ำเสร็จแล้วก็เหนื่อยก็หิวข้าว ภารกิจการหว่านข้าววันนี้
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me.
ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดี ครับ ก็รอ ติดตามว่ามันจะ
In this desert, I can look at you
งอกงาม ขนาดไหนครับ
with love,
ขอบคุณที่รับ ชมและติดตาม
seeing all that I can learn.
ครับ ขอบคุณ ครับ
Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong.